สาวๆส่วนใหญ่นะคะ มักที่จะชอบให้ตัวเองดูมีผิวสุขภาพดีผิวฉ่ำน้ำนะคะ วันนี้พี่วรรณมีเทคนิควิธีการดูแลผิวหน้าของคนผิวหน้าแห้งมาฝากกันค่ะ เทคนิคสำหรับคนผิวหน้าแห้งนะคะ อย่างแรกเลยก็จะต้องดื่มน้ำมากๆนะคะ ในแต่ละวันค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ดื่มน้ำไปเลยนะคะ สองแก้วค่ะ และก็ต้องเป็นน้ำที่มีความสะอาดได้คุณภาพด้วยนะคะ เรามีวิธีการคำนวณสูตรการดื่มน้ำต่อวัน โดยเอาน้ำหนักตัวนะคะ คูณด้วย สองจุดสอง ค่ะ แล้วก็คูณด้วย สามสิบ หารด้วย สอง นะคะ ก็จะได้ปริมาณน้ำต่อวันที่เราจะต้องดื่มนะคะ วิธีที่จะช่วยให้เราไม่ลืมนะคะ ว่าวันนี้เราดื่มน้ำเข้าไปเพียงพอแล้วหรือยังก็คือการวางขวดน้ำจำนวนปริมาณที่เราต้องได้รับไปไว้บนโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็ดื่มให้หมดเท่าจำนวนขวดที่วางไว้ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะรู้แล้วค่ะว่าเราได้รับน้ำในปริมาณที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ ต่อวัน เทคนิคที่สองก็คือการมาร์กหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อนนอนนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละสามครั้งนะคะ หรือก่อนการแต่งหน้านะคะ ซึ่งวิธีในการมาร์กหน้าในแต่ละครั้งนะคะ ไม่ควรจะใช้เวลาเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เทคนิคที่สามนะคะ ก็คือการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ทานวดผิวหน้าอาทิตย์ละ สองถึงสาม วันนะคะ สำหรับวิธีการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ทานวดหน้านะคะ ก่อนจะทาที่หน้านะคะ ผิวหน้าเราควรจะมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างนะคะ หรือเราควรจะทาเลยหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จนะคะ โดยที่เราเทน้ำมันมะพร้าวลงไปในอุ้งมือในปริมาณที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็นวดไปค่ะ ให้ทั่วทั้งใบหน้านะคะ วิธีการนวดนะคะที่ดีก็คือการนวด ย้อนขึ้นไปนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ผิวหน้าเรากระชับขึ้น แล้วก็ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นลงนะคะ หลังจากนวดเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำมันมะพร้าวซึมลงผิวเรานะคะ หลังจากนั้นก็ใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำอุ่นนะคะ เช็ดเอาน้ำมันมะพร้าวส่วนเกินออกจากผิวหน้าเรานะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสำลีชุบน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เราเช็ดก็เพื่อที่จะกระชับรูขุมขน หรือว่าเราจะไม่เช็ดออกเลยหลังจากนวดเสร็จก็ได้นะคะ โดยปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วค่อยล้างออกตอนตื่นนอนตอนเช้าเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากใครมีผิวหน้าที่มันมากไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะเดี๋ยวหน้าเรามันจะออกมามันเยิ้มเกินไปนะคะ ใครอยากมีผิวสวยสุขภาพดีลองใช้ สาม เทคนิคนี้ไปดูนะคะ แล้วอย่าลืมเม้นต์มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะว่าทำแล้วเป็นไงบ้างค่ะ